เดี๋ยวเราจะมี ไม่ใช่ค่ะ มีเครื่องปั่น อ๋อ ใช่ เครื่องมันจะปั่นได้ดี ใช่ค่ะ
แล้วก็จะผสม
อันนี้คือทำอะไรคะเนี่ย
อันนี้พา
Sini
ไม่เค็มอะ ตอนนี้ใช้เวลากวนมันนาน
Saya lama.
นักเรียนขา ในการทำขนมนักเรียนแต่ละอย่าง นักเรียนชอบหวานใส่หวาน ก็อย่าลืมนะว่าประชาชนอีกหลายล้านคนเขาไม่ได้ชอบหวานเหมือนเรา ใช่ ดังนั้นเราควร
ไม่รู้เลยอ่ะ ผู้ช่วยผู้จัดแล้วกัน ใช้คำว่าผู้ช่วยผู้จัด
เดียว
มีวิธีทำ ครูทำนะคะเด็กๆ ใจเย็น ใจเย็นๆ นะ ใจร้อน
อันนี้นะครับ หม้อนี้ใส่น้ำหม้อหนึ่งนะครับ สำหรับใส่ขนม หรือว่าใส่สังขยา
กะเล่นไข่
น้ำตาลทราย 9 กรัมค่ะ
ใส่
น้ำตาลทราย 8 กรัม 8 กรัมนะคะ นี่ 9 ตอนนี้ Ina duk mano? Tak main nuak ni gemuk-gemuk. Basuh nakal nak.
แล้วเราต้องวอร์มเตาก่อนไหมคะ วอร์มเตากี่นาทีอะคะ
ประมาณ 10 นาที
Aduh, kata pula.
Buka mata, tinggal malam ni. ถ้ามันเต็มมากงั้นเดี๋ยวมันสุกช้านะคะ ไม่ใช่ว่างกที แต่ว่าเดี๋ยวถ้ามันเต็มมากมันสุก อร่อยมาก
ฮอทดอก 200 ค่ะ ฮอทดอก
คนแรก
เราเอง
ขวดเล็กก็ได้
ถ้ามันออกมาเป็นสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าใช้ได้
วิธีการแซะเดี๋ยวจะเห็นที่ของ โจ้เราต้องอบเพิ่มอีกหน่อยนึงจ้ะ ใช่
ร้อน คัดได้ไหม คัดก่อน ร้อน
เราได้เอามังคุดซึ่งเป็นผลไม้ของนราธิวาส ซึ่งช่วงนี้ค่ะ ผลไม้ของเราออกเยอะ เอามาแปรรูปสอนให้กับชาวบ้านกลุ่มรัฐวิสาหกิจชุมชน ในอำเภอยี่งอ อำเภอสุไหงโก-ลก อำเภอเจาะไอร้อง เพื่อแปรรูปจะได้เป็นอาชีพเสริม ทำให้เพิ่มผลผลิตทางการเกษตรใช่ไหมครับ แล้วก็ทำให้เป็นการต่อยอดอาชีพอีกอย่างหนึ่ง จากการที่มังคุดกิโลละ 20 บาท เราเอาเนื้อในของมังคุดเนี่ยมาทำการกวนนะครับ กวนเสร็จแล้วเราทำพาย ก็เรียกว่าพายมังคุด ทำให้เพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตร